ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะครับ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และก็วางแผนได้อย่างไม่ผิดพลาดอีกต่อไปนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่า ชาวลัคนาราศีกันก่อนสิ้นปี สองห้าหกสาม นี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกัน ตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพุธตอนนี้โคจรตกในเรือนของราศีธนูเป็นเรือนพันธุของคุณ นั่นแปลว่าโอกาสที่คุณจะ มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือจะต้องเหมือนพบพบปะพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติ ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ก็หมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบปะกับญาติผู้ใหญ่ตามต่างจังหวัดนะครับหรือตามจังหวัดอื่นๆที่มีญาติผู้ใหญ่อยู่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของการที่เราอยากจะได้อะไรที่มันเป็นชิ้นใหม่ เช่นอยากจะได้รถใหม่ อยากจะได้บ้านใหม่ อยากจะได้ตึกใหม่ นั่นคือมีโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นที่จะ ได้มันมาอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องญาติหรือสิ่งที่คุณต้องการที่อยากจะได้มันมีโอกาสที่คุณจะไขว่คว้าและหาความสำเร็จตรงนี้ได้แน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการงานดูบ้าง คุณอาจจะทำงานประจำหรือกินเงินเดือนอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะทำงานหลายอย่างหรือทำงานหลายจ็อบหลายหน้าที่มากเลยทีเดียวถ้าคุณทำงานประจำกินเงินเดือนอาจจะต้องมีทำโอทำล่วงเวลาหรืออาจจะมีงานประจำแล้วก็ไปทำอาชีพอื่นเสริมเพื่อจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับก็ถือว่าตอนนี้งานของคุณโอเคเลยถือว่าทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีหรือว่าได้กำไรกำไรมากอย่างที่คุณตั้งใจหวัง และก็มันก็ได้มาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาด้วยอย่างน้อยก็จนถึงสิ้นเดือนนี้เป็นอย่างต่ำนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระตอนนี้งานของคุณถือว่ามีงานหลายจ็อบหรือมีงานหลายอย่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นฐานลูกค้าเก่าและก็ฐานลูกค้าใหม่ตอนนี้มันมีเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเลยทำให้คุณตอนนี้อาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับอาจจะต้องเอ่อเดินทางออกไปดีลไปเปิดตลาดหรือไปขยายองค์กรของคุณก็เชื่อว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้งานของคุณอาจจะเยอะหรืองานอาจจะมากแต่มันก็อาจจะเป็นผลดีต่อตัวคุณเช่นผลลัพธ์ในเรื่องที่ทำแล้วมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีโอกาสได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างยิ่งใหญ่เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้เรื่องงานผมไม่ค่อยห่วงสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ถือว่างานเริ่มจะเริ่มดีขึ้นหรือว่าเริ่มที่จะเห็นอะไรที่มันเติบโตมากยิ่งขึ้นความสำเร็จก็มีโอกาสที่จะหยิบมันได้แน่นอนนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้าง <coughs> การเงินก็ถือว่าไม่ใช่ เรือนชะตาที่เสียเพราะตำแหน่งดาวการเงินคือดาวศุกร์มันไปตกในเรือนสหัชชะแต่หากคุณมีเงินมีทรัพย์ก็จะได้เงินได้ทรัพย์จากสภาพแวดล้อมจากสังคมจากธุรกิจจากงานที่คุณทำอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าดวงการเงินอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นญาติไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักนั่นคือคุณมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือแน่นอนจะมากจะน้อยก็อยากจะให้คุณตึกตรองไต่ตรองแล้วก็ดูเป็นเคสเคสไปอย่าช่วยเหลือทั้งหมดเพราะว่าถ้าช่วยเหลือทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกคนเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระสำหรับตัวเราแล้วบางทีเราอาจจะดิ้นไม่ออกนะครับฉะนั้นก็ต้องดูความเหมาะสมจะช่วยใครก็ช่วยไปแต่ดูว่าจะช่วยมากช่วยน้อยหรือช่วยเป็นบางเคสเท่านั้นเองจะดีกว่ามิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับส่วนในเรื่องของความรักผมอยากจะวิเคราะห์คนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่ มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานแต่งการมาแล้วมีลูกมีเต้ามาแล้วตอนนี้ตำแหน่งดาวความรักของคุณแค่ทรงๆอาจจะไม่ดีแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรคือไม่ดีเพราะว่าตำแหน่งดาวความรักของคุณเป็นนิดนั่นเองก็อาจจะมีความคิดความอ่านที่ไม่ค่อยตรงกับคุณสักเท่าไหร่และที่สำคัญในเรือนของคู่ครองมีดาวอังคารเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็เจ้าเรือนมรณะไปอยู่ด้วยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณอาจจะไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ค่อยแฮปปี้ เท่าไหร่นะครับก็ต้องรอให้พ้นสิ้นเดือนนี้ไปก่อนช่วงนี้สิ่งที่คุณทำได้ก็คือขอแค่ประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณไปให้ได้ก่อนหลังจากพ้นสิ้นเดือนนี้ไปแล้วผมมั่นใจว่ามันก็จะดีกว่าในช่วงระยะเวลานี้อย่างน้อยก็ราวๆสามเดือนนะครับตอนนี้ก็เอาหูไปนาตาไปไล่แฟนคุณจะพูดน้อยไม่พูดมากมีปัญหาความคิดไม่ตรงลงตัวใจร้อนก็ปล่อยเข้าไปนะครับก็อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดปัญหามันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มของคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ก็ยังไม่เต็มที่หรือว่ายังไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังติดปัญหาติดเวลาติดเอ่อเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่ความสัมพันธ์มันก็เลยยังไม่ได้คืบหน้าเท่าที่ควรแต่ผมก็อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับดาวความรักไม่เสียแต่มันมีดาวที่มันอยู่ในเรือนชะตาที่เสียไปตกในเรื่องของความรักฉะนั้นความห่างเหินความห่างไกลเวลาในการพูดในการสนทนาในการแชทกันก็อาจจะน้อยเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงเอ๊ะมันจะใช่ไหมเอ๊ะมันจะดีไหมมันมีคำถามขึ้นในสมองของคุณอยู่ตลอดเวลาแต่อยากให้คุณอดทนถ้ามันมีเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้วมองดูแล้วชั่งดูแล้วมีส่วนดีหรือด้านดีมากกว่าก็อย่าไปมองด้านที่มันเป็นด้านลบด้านเสียนะครับให้มองด้านดีไปผมมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ที่จะพ้นในเดือนธันวาคมนี้แล้วหากคุณสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างผมว่ามันน่าจะโอเคหรืออย่างน้อยมันน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนมั่นใจเลยครับ ส่วนดาวโชคลาภตอนนี้พอจะเห็นไหมก็คิดว่าพอจะเห็นแต่ว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภก็ไม่ได้มีตำแหน่งที่ดี เต็มร้อยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในเรือนชะตาที่เสียฉะนั้นโชคลาภพอมีไหมมั่นใจได้เลยว่าพอมีแต่อาจจะเป็นเงินโชคลาภก้อนเล็กๆไม่ได้ก้อนใหญ่หรือก้อนโตแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไปนะครับก็มีโอกาสที่จะได้มันมาหรืออย่างน้อยก็พอจะได้ถูกบ้างเพราะในช่วงวันที่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้อาจจะมีหวยออกอยู่สองงวดก็คืองวดวันที่สิบหกแล้วก็งวดวันที่สามสิบนะครับส่วนเรื่องอื่นๆตอนนี้มีเรื่องอะไรที่น่าจะกังวลใจ ก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนรอบข้าง อาจจะพูดจาไม่ดีพูดจาและไม่ค่อยเข้าหู มีคิด ตรงกันข้ามกัน หรืออาจจะ มีข้อโต้แย้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความสัมพันธ์มันก็เลยดูนิ่ง ดูไม่คืบหน้า หรือว่าดูไม่ค่อยจะ มีความสุขสักเท่าไหร่ แต่ว่าปัญหาคนรอบข้างตอนนี้มันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง ที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าพูดจา กลับกรอกไปมา หรือพูดจารับปากไป แต่ว่าถึงเวลาทำจริงๆก็ทำไม่ได้ ก็ขอให้ คิดผ่านไปนะครับ อย่าไปกังวลหลับตาข้างนึง ถ้าไปกังวลมาก เดี๋ยวปัญหามันก็จะอยู่ในสมองของเรามากเกินไป ทั้งๆที่พอพ้นสิ้นเดือนนี้ไปแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องนี้ผมว่ามันน่าจะโอเค หรืออย่างน้อยมันน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก อยากจะรู้ดวงชะตาของคุณในปีหน้าว่าจะมีดวงชะตาของตนเองเป็นเช่นไร สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงกับผมแบบสดๆได้เลย โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HORO วี ไอ พี underscore เจ็ด แปด เก้า นะครับ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ